ธรรมนูญครอบครัวกุญแจสู่การเติบโตที่ยั่งยืนในธุรกิจครอบครัว คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมธุรกิจครอบครัวหลายแห่งถึงสามารถเติบโตและส่งมอบให้ลูกหลานรุ่นถัดไปได้อย่างราบรื่นคำตอบอาจอยู่ที่ธรรมนูญครอบครัว ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยกำหนดทิศทางและสร้างความยั่งยืนสำหรับธุรกิจของคุณ ในยุคที่ธุรกิจค่อนข้างแข่งขันกันอย่างรุนแรง เจ้าของกิจการหลายคนกำลังมองหาวิธีการที่ทำให้ธุรกิจของตนเองเติบโตและส่งมอบให้รุ่นถัดไปได้อย่างยุติธรรมและยั่งยืน สิ่งที่ขาดไม่ได้ในการบรรลุเป้าหมายนี้คือธรรมนูญครอบครัวนั่นเอง ธรรมนูญครอบครัวคืออะไรและทำไมจึงสำคัญ ธรรมนูญครอบครัวหรือ Family Constitution เป็นเอกสารข้อตกลงที่ครอบคลุมหลักการกฎและแนวทางบริหารจัดการ ธุรกิจระหว่างสมาชิกในครอบครัว คุณสมบัติแรกของมันคือการเป็นเครื่องมือที่สร้างความชัดเจนในบทบาทและความรับผิดชอบของสมาชิกทุกคน ความสำคัญของธรรมนูญครอบครัว มีความชัดเจนในแง่ที่ว่ามันช่วยลดความขัดแย้ง และสร้างระบบบริหารที่ทุกฝ่ายยอมรับได้ ไม่เพียงแค่การกำหนดบทบาท แต่ยังช่วยสร้างแนวทางดำเนินธุรกิจร่วมกัน ซึ่งนี่คือรากฐานสำหรับการตัดสินใจร่วมกันและวางแผนที่ยั่งยืน สมาชิกทุกคนจะมีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางและสร้างวิสัยทัศน์ที่คงที่สำหรับธุรกิจ ประโยชน์ที่ชัดเจนจากการมีธรรมนูญครอบครัว แนวทางในการบริหารธุรกิจ ด้วยการกำหนดบทบาทและความรับผิดชอบที่ชัดเจน คุณสามารถวางกรอบการบริหารที่เป็นที่ยอมรับ และลดความเสี่ยงจากการบริหารผิดที่ผิดทางได้ ธรรมนูญยังช่วยสร้างความมั่นใจว่าแผนการดำเนินการธุรกิจจะต่อเนื่องและประสบผลสำเร็จ สร้างความสามัคคีในครอบครัว ธรรมนูญครอบครัวทำให้สมาชิกอยู่ในลู่เดียวกัน ไม่ว่าจะเกิดความขัดแย้งหรือการเปลี่ยนแปลงใดๆ ทุกคนก็พร้อมจะรับมืออย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อทุกคนเข้าใจในบทบาทของตนเอง ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็จะยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น และทำให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างยั่งยืน ลดความขัดแย้งและความเสี่ยง แม้ว่าอาจไม่ได้รับการคุ้มครองด้านกฎหมาย แต่ธรรมนูญครอบครัวก็สามารถสร้างความอุ่นใจในแง่การวางกรอบนโยบาย และข้อบังคับที่สมาชิกยอมรับได้ ความขัดแย้งก็จะลดลงอย่างมาก การจัดทำธรรมนูญครอบครัวให้มีประสิทธิภาพ เริ่มต้นด้วยการสื่อสารที่ดี เปิดใจสื่อสารระหว่างสมาชิกในครอบครัวเกี่ยวกับเป้าหมายวิธีการที่เหมาะสม เพื่อจัดทำธรรมนูญครอบครัว คุณสามารถพูดคุยผ่านการจัดทำเวิร์กช็อปหรือพบปะเพื่อหารือแนวทาง โครงสร้างที่ชัดเจนระหว่างครอบครัวและธุรกิจ ควรแยกโครงสร้างด้านธุรกิจและครอบครัวออกจากกัน และตั้งคณะอนุกรรมการดูแลเรื่องต่างๆ เพื่อให้มีการตรวจสอบและตัดสินใจที่ชัดเจน เลือกผู้นำรุ่นใหม่อย่างเหมาะสม การเตรียมตัวทายาทด้วยโครงสร้างที่ชัดเจน จะทำให้พวกเขามีความมั่นใจในการบริหารธุรกิจที่ดีขึ้น เจ้าของธุรกิจที่ใช้ธรรมนูญครอบครัวในรูปแบบนี้มีมากมาย และมีกรณีศึกษาที่แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จในการส่งมอบให้ครอบครัวรุ่นถัดไปอย่างมีประสิทธิภาพ การจัดทำธรรมนูญครอบครัวเพื่อธุรกิจของคุณจะเป็นแนวทางทำให้ธุรกิจสามารถเติบโตและส่งมอบต่อให้รุ่นถัดไปได้อย่างยั่งยืนและยุติธรรม เริ่มต้นเพียงที่จะเริ่มจัดประชุมครอบครัวอย่างสม่ำเสมอ การฝึกอบรมทักษะ และการสนับสนุนให้คนรุ่นใหม่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ อย่าลังเลที่เริ่มสร้างธรรมนูญครอบครัวของคุณในวันนี้เพื่อต่อยอดความสำเร็จไปยังธุรกิจของคุณในอนาคต